เลิกงานแล้ว อัลฮัมดุลิลละ เธอคือสาวที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เป็นประจำ และนี่ก็ใกล้จะถึงวันอีดแล้ว เธอจึงอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆสักชุด เธอใช้เวลาหาสินค้ามาทั้งอาทิตย์ แต่ก็ไม่ถูกใจสักที บางครั้งการหาสินค้าตามเว็บไซต์ให้ถูกใจเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ เราต้องมาดูความน่าเชื่อถือของคนขายอีกอ่ะ จะโดนโกงหรือเปล่าก็ไม่รู้มึนจริงๆ <sighs> เอ๊ะใครกันอะ อัสสลามุอะลัยกุม เราคือ Pinsouq ยินดีให้บริการค่ะ เราจะพาเธอไปดูว่าที่นี่มีสิ่งที่เธอต้องการอยู่มากมาย อาณาจักรของเราเป็นตลาดสินค้ามุสลิมขนาดใหญ่ ที่มีสินค้าให้คุณเลือกซื้อมากมายจากหลากหลายพันร้านค้า เรามาเป็นส่วนช่วยในการซื้อของออนไลน์ของคุณ ให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น เพียงแค่คุณค้นหาสินค้าที่ต้องการ เราจะทำการจัดเรียงสินค้าที่นิยมสูงสุดจากร้านค้าที่ดีที่สุดมาให้ คุณเพียงแค่เลือกสินค้าที่ราคาถูกใจจากลิสต์มากมายที่เราคัดกรองมาให้แล้ว ชิ้นไหนที่ถูกใจใช่เลย ก็หยิบลงตะกร้าให้ไวเลยจ้า แต่ถ้าคุณสงสัยในตัวสินค้าและไม่มั่นใจในเรื่องรายละเอียด แค่เพียงติดต่อไปยังร้านเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เท่านี้เองค่ะ พริบตาเดียว คุณก็ได้รับสินค้าถึงมือแล้วล่ะค่ะ โหย ทำไมเร็วได้ขนาดนี้ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะมาชาเหรอ ในแอปก็รายงานสถานะด้วยอย่าดีดี ของก็ได้ตามต้องการอัลฮัมดุลิลละ เปลี่ยนมาช้อปปิ้งออนไลน์กับ Pinsouq ทั้งง่ายและสะดวกสบายกว่า แถมยังปลอดภัยและรวดเร็วอีกต่างหาก Pinsouq ตลาดสินค้ามุสลิมออนไลน์สุดเก๋ไก๋ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งในระบบ iOS และ Android นะจ๊ะ